สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับและยอดวิวน้อยอยู่แล้วนะครับและอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะดันคลิปวิดีโอให้ขึ้นฟีดนะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยนะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับเราเข้ามาที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตรงนี้นะครับลิงก์ตรงนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะให้เราเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านบนสุดครับจะมีคำว่าเข้าสู่เว็บไซต์นะครับให้เรากดเข้าไปเลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ KMMTH นะครับสำหรับใครที่มีสมาชิกหรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google แล้วก็ผ่านทาง Gmail ครับคุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกหรือยังไม่มีรหัสผ่านก็เดี๋ยวให้เรามาสมัครกันก่อนเนาะให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่ครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นมินิเกมให้คุณผู้ชมได้ติ๊กกันด้วยครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กมินิเกมกันไปด้วยเนาะแล้วก็กดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ได้เลยเนาะหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail ครับคุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้เราเข้าสู่ระบบกันไปเลยนะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์ครับด้านซ้ายมือครับจะเป็นเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะกันมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะทีนี้ครับสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับให้เราเลื่อนมาดูด้านบนนะครับด้านบนจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยนะครับแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้ครับเรากดเลือกกันไปเลยเนาะทีนี้ครับหลังจากที่เราเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนนะครับให้เราเลื่อนมาที่หมวดหมู่ทีนี้ครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาทำตามผมได้เลยนะครับให้เรามาที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกบริการแนะนำรวดเร็วตรงด้านบนสุดตรงนี้เนาะมาช่องบริการนะครับตรงช่องบริการคุณผู้ชมก็แค่มาที่หัวข้อบริการเพิ่มวิววิดีโอตรงนี้ครับที่ว่าเป็นตัว 1M ต่อวันแล้วก็ทันทีตรงนี้เนาะเราเลือกไปเลยนะครับมาช่องต่อไปก็คือช่องคำอธิบายตรงนี้ครับตรงนี้เขาจะมีการเขียนข้อมูลและการเขียนแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ครับตรงนี้ก็คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะดูมาแวะอ่านกันด้วยนะครับมาช่องต่อไปก็คือช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับให้คุณผู้ชมกลับมาที่หน้าคลิปวิดีโอของเรานะครับ copy ลิงก์คลิปวิดีโอเห็นไหมลอง copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับมาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยเนาะมาช่องต่อไปก็คือช่องปริมาณครับตรงช่องปริมาณก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับอาจจะมีขั้นต่ำบอกอยู่นะครับว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยนะครับผมจะใส่สัก100แล้วกันนะครับมาช่องต่อไปก็คือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการครับ2ช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยเนาะทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วครับแล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะ ทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปก็คือมาที่เมนูเติมเงินเนาะ เมนูเติมเงินจะมี 5 ช่องทางในการใช้งานนะครับมีช่องทางแรกก็คือ TruePay ครับช่องทางที่ 2 ก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารครับช่องทางที่ 3 ก็คือโอนเงินแลกสลิปทุกธนาคารนะครับช่องทางที่ 4 ก็คืออัมปาวเลตช่องทางที่ 5 ก็คือคริปโตนะครับแต่ละช่องทางครับจะมีคำแนะนำตรงนี้บอกนะครับด้านล่างตรงนี้เนาะเห็นไหมจะมีคำแนะนำบอกนะครับแต่ละช่องทางครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาดูตรงคำแนะนำครับเพราะว่าตรงคำแนะนำเขาจะมีการสอนตรงคำแนะนำเขาก็จะมีสอนวิธีการเติมเงินครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆเขียนไว้ในตรงคำแนะนำไว้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมก็มาแวะดูกันด้วยนะครับแต่ละช่องทางเนาะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวให้เรากลับมาที่ช่องทาง TruePay ก็คือช่องทางแรกครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมครับมาที่ด้านล่างสุดจะมีคำว่า payment channel เนาะช่องทาง TruePay ครับจะมีหลายช่องทางในการเติมเงินครับจะมีสแกน QR code นะครับจะมี True Money Wallet แล้วก็ตามธนาคารต่างๆครับแล้วก็สามารถที่จะเติมเงินทางตู้บุญเติมได้ด้วยเนาะทีนี้ครับเราแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินแต่ละช่องทางครับด้านล่างเนาะโอเคครับเรามาที่ด้านขวามือด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินนะครับส่วนด้านบนจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าให้เราดูด้วยเนาะทีนี้ครับเรามาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็เอาไว้เช็คข้อมูลต่างๆครับตรงนี้ครับจะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นหมายเลขคำสั่งซื้อที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการเนาะส่วนตรงนี้ครับจะเป็นการใส่ลิงก์คลิปวิดีโอของคุณผู้ชมนะครับส่วนนี้ก็จะมีวันที่แล้วก็เวลาบอกที่คุณผู้ชมสั่งซื้อบริการนะครับแล้วก็จะมีสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าคลิปวิดีโอของเรานะครับแล้วก็กลับมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับเพื่อดูยอดวิวของเราขึ้นหรือยังเนาะตอนนี้ครับยอดวิวที่ผมจะปั๊มครับตอนนี้ยอดวิวมีทั้งหมด 23 ยอดวิวนะครับเดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอดวิวของเราขึ้นหรือยังเนาะ ตอนนี้ครับยอดวิวของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ครับยอดวิวที่ขึ้นมาก็คือ 324 ยอดวิวเลยนะครับโอเคครับทีนี้ครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดวิวขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมครับเรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนเนาะสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์ครับหรือว่าแชร์เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ครับคุณผู้ชมก็แค่เอาลิงก์ตัวนี้ครับไปแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์ได้เลยเนาะครับเรามาที่เมนูการคืนเงินนะครับ เมนูการคืนเงินก็คือจะเป็นเมนูเอาไปเช็คประวัติการคืนเงินของคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมด้านบนก็จะมีรายละเอียดคุณผู้ชมได้ดูครับถ้าคุณผู้ชมครับกดยกเลิกบริการครับหรือว่าบริการตัวนั้นใช้ไม่ได้ครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้เลยเนาะ มันจะมีออเดอร์ ID ที่เราสั่งซื้อไว้นะครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะมีการเขียนบอกแล้วก็ตรงนี้จะมีการเขียนบอกว่าเขาคืนเงินยอดเครดิตให้กับเราเท่าไหร่นะครับยอดเครดิตก็คือขวามือบนตรงนี้เนาะจะมีสถานะบอกแล้วก็จะมีวันที่บอกนะครับโอเคครับเรากลับมาที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ก็คือเมนูแรกครับแล้วเลื่อนมาทางขวามือบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินเนาะเมนูที่จะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงถ้าคุณผู้ชมพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อมาติดต่อแอดมินได้ตลอดนะครับอาจจะมีช่องทางติดต่อทางตัวช่วยเหลือครับแล้วก็สามารถติดต่อทางไลน์เนาะนะครับให้เรามาที่เมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้านล่างครับทีนี้ครับเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะติดต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มฟ้านี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เลยเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ